สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจจาก Mirage ครับ กลับมากันอีกแล้วครับกับตอนที่สองครับของการรีวิวสินค้า high-end นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมากับตัวนี้ครับกล่องไม้สวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่มองหาลำโพงกลางแหลมสามทางแบบดีๆนะครับ คุณภาพแบบสูงๆเลยนะครับ
I see the darkness in your eyes.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจจาก Mirage ครับ กลับมากันอีกแล้วครับกับตอนที่สองครับของการรีวิวสินค้า high-end นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมากับตัวนี้ครับกล่องไม้สวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่มองหาลำโพงกลางแหลมสามทางแบบดีๆนะครับ คุณภาพแบบสูงๆเลยนะครับ มาชมคลิปนี้กันครับ โอเคนี่ครับตัวนี้ครับเป็นลำโพงของ Ground Zero ครับอยู่ในตระกูลอันหนึ่งครับที่เรียกว่าพลูโทเนียมครับเป็นกล่องไม้อย่างดีเลยครับ ผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับ ก็จะมีคู่มือมานะครับ ผมบอกได้เลยว่าคู่มือเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญนะครับ โดยเฉพาะของที่เป็นของยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่ว่างานติดตั้งหรือสเปคเนี่ยอยู่ในคู่มือเลยครับ นี่ให้ดูครับแม้กระทั่งเขาจะมีบอกกราฟของลำโพงแต่ตัวเลยว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าดูกันเข้าใจเนี่ยนะครับ จะรู้เลยว่าการทำงานเป็นยังไงแล้ว อันนึงคือเราจะสามารถตัด crossover ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าลำโพงชุดนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นลำโพงสามทางแบบมี passive มานะครับ นี่ผมให้ดูครับ ประกอบไปด้วยอันแรกครับ เรามาดูอันนี้ก่อน passive crossover ครับ สวยงามนะเห็นไหมฮะอุปกรณ์อย่างดีครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเสียงกลางครับ เป็นผมแกะจากพลาสติกนะครับ ตัวนี้ห่อมาอย่างดีครับ เป็นวัสดุนะครับ เป็นโลหะแบบแมกนีเซียมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันต่อนะครับ tweeter ครับ เป็น body อลูมิเนียมนะครับ นะชุบ anodize สีดำครับ เป็นแบบ soft dome ครับ ยี่สิบแปด มิลนะครับ แล้ววูฟเฟอร์ครับ นี่ครับวูฟเฟอร์เขามีฝาครอบมาเลยครับ เพราะว่าการการโดนอะไรจิ้มนะครับ เน้นมากเพราะว่าวูฟเฟอร์ตัวนี้เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวครับมันไฮไลท์มากครับ มันคือยังไงเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับนี่ครับวูฟเฟอร์หน้าเป็นเซรามิกนะครับ ต้องบอกว่าลำโพงที่เป็นเซรามิกเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเล่นเครื่องบ้านอยู่คุณจะรู้เลยว่าอยู่ในลำโพงบ้านคู่เป็นล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวางกันละทีละตัวนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ครับก็คือโฉมหน้าของลำโพง Ground Zero ครับรุ่นพลูโทเนียมสามทางครับ ชื่อรหัสรุ่นนะครับจำไว้ครับ จี แซด พี ซี สิบหกจุดสาม SQ นะครับตัวนี้ครับเป็นลำโพงสามทางที่ถูกดีไซน์มาโดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการฟัง Sound Quality แบบเจ๋งๆเลยครับเพราะว่าลำโพงชุดนี้ผมแชร์ให้ฟังว่าผมเนี่ยได้เอาลำโพงชุดนี้ครับไปแข่งขันนะครับโดยที่เอาไปติดตั้งในรถ Honda ซี อาร์ วี ครับจากเยอรมันครับแล้วผมเอาไปแข่งเนี่ยนะครับรถคันนี้ได้แชมป์นะครับ EIMA European Final ครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะครับแล้วที่สำคัญผมชอบตัวนี้มากผมจะอ่านสเปคให้ดูครับนะครับลำโพงนะครับแต่ละตัวนะครับเราเริ่มจาก ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกครับ เรามาดูสเปคก่อนครับลำโพงชุดนี้นะครับไล่มาทั้งหมดเนี่ยเขาให้ความถี่ตอบสนองนะครับอันนี้น่าสนใจครับให้ความถี่ได้สามสิบกิโลเฮิรตซ์ถึงสามสิบเฮิรตซ์นะครับซึ่งหมายถึงว่า tweeter เนี่ย ที่ทำงานได้ถึงสามสิบกิโลเฮิรตซ์นี่หมายถึงว่าปลายแหลมมันจะต้องเป็นละอองพลิ้วแน่นอนแล้วที่สำคัญตัวนี้ทำจากเยอรมันแท้ๆนะครับแล้วก็ วูฟเฟอร์นะครับลงไปได้ถึงสามสิบเฮิรตซ์อันนี้จริงครับเพราะว่าผมเล่นตัวนี้มาแล้วครับลำโพงตัวนี้เราจะให้ดูครับแม่เหล็ก อย่างดีครับแล้วก็ กลวยลำโพงตัวนี้ครับ นะครับเป็นเซรามิกครับ เซรามิกดียังไงครับคือมันเบานะครับแข็งแรงแล้วก็ฉับไวนะครับเอามาตอบโจทย์เรื่อง mid bass ครับใครที่ติดตั้งตามประตูแล้วพบปัญหาว่า mid bass ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเคลียร์นะครับท่านติดตัวนี้จะพบเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะว่าทุกโน้ตดนตรีครับเวลาดีด เขาเรียกว่าดีด double bass ครับแล้วได้ยินเสียงสายแบบเป็นชัดๆเป็นเส้นๆเลยเนี่ยมาจากตัวนี้นะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถแข่งที่ผมไปแข่งที่ European นะครับ EIMA Euro Final ครับหรือว่าประเทศไทยครับในปีที่ผ่านมาครับใช้ mid bass ตัวนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอน ครับแล้วที่สำคัญครับ Made in Germany ครับตัวนี้ครับ mid bass ต่อมาครับเรามาดู เสียงกลางสามนิ้วครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือว่ากินปริมาตรตู้น้อยมากแล้ววางที่เสานะครับจะไม่เกะกะนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับแม่เหล็กนะครับเป็นนีโอไดเมียมครับ กรวยนะครับดูคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่เซรามิกครับตัวนี้เป็นแมกนีเซียมครับเป็นโลหะนะครับ เขาบอกว่าลำโพงตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ tweeter ก็ได้ครับให้ความถี่เสียงไปถึงปลายแหลมเลยนะครับถามว่าทำไมเพราะเขาต้องการให้เสียงกลางตัวนี้นะครับออกมาแล้วสะอาด นะครับใครที่ติดตั้งลำโพงนะครับเสา A นะครับกลางแหลมบนบนเขาเรียกว่าบนเสา A ของรถยนต์นะครับจะพบว่าเรามักจะเจอว่าเสียงกลางบางทีเนี่ยขุ่นๆนะครับ แต่ติด Ground Zero ตัวนี้ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ามันออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยผมรูดดูนะครับเสียงชัดๆเนี่ยนะครับรายละเอียดเสียงหรือความโปร่งของเสียงนะมาเลยนะครับ ตัวนี้ให้ความสะอาดของเสียงกลางแน่นอนครับ ด้วยกรวยแมกนีเซียมครับเป็นดีไซน์ของ Ground Zero ครับ รวมถึงตัวนี้ครับ tweeter ครับ ทำไม tweeter ตัวนี้นี่คือไฮไลท์ครับ เพราะ tweeter ตัวนี้เนี่ยนะครับทำจากโรงงานเยอรมันครับที่ผลิตลำโพงบ้านนะครับแพงๆหลายตัวครับ tweeter ตัวนี้เป็น soft dome ครับ เพราะว่าเขาเน้นครับ เพราะเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราฟังเครื่องเสียงในรถยนต์ใช่ไหมครับ ปลายแหลมที่ส่วนใหญ่บางทีเป็นโดมโลหะเนี่ยบางทีมันจะกัดหูนะครับ ด้วยชุด high-end เนี้ยเขาคิดถึงรายละเอียดของเสียงครับ ตัวนี้เป็น soft dome นะครับ เพื่อให้เสียงออกมาเนี่ยนะครับมีความนุ่มนะครับ เพราะว่าการทำงานทั้งหมดตรงนี้ชัดเจนหมดแล้วครับ แหลมเนี่ยเขาเน้นปลายแหลมที่เป็นละอองนะครับ แต่ไม่กัดหูครับ ต้อง tweeter ตัวนี้ครับเป็น soft dome นะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ลองชุดนี้จริงๆครับนะครับ ติดตั้งดีๆนะครับ แล้วก็จะใช้ passive ก็ได้ หรือเป็น three way ก็ได้ครับ passive ของมันก็เป็นอุปกรณ์อย่างดีครับ ให้ดูว่าอุปกรณ์คัดเกรดทั้งหมดครับ แน่นอนไฮไลท์อันหนึ่งก็คือ capacitor เป็น M-Cap นะครับ รุ่นสีดำเลยนะครับนะครับขดลวดทุกอย่างอย่างดีหมดนะครับ แล้วก็ยังมี jumper ตรงนี้นะครับ เอาไว้เขาเรียกว่าลดเสียงแหลมลดเสียงกลางได้นะครับ jumper นะครับ เพื่อให้ชุดนี้ balance ขึ้นครับ แล้วก็ในคู่มือนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเขาจะมีบอกวิธีการเลยว่าต่อยังไงนะครับคู่มือต่อยังไงนะครับ แล้วที่สำคัญด้านหน้าหน้านี้ครับ ใครที่ติดตั้งเครื่องเสียงควรอ่านนะ เพราะว่าเขาจะบอกเลยว่าเมื่อลำโพงคู่บนอยู่คู่นี้นะครับ jumper จะต้อง jump ยังไงนะครับ เมื่อคู่นี้อยู่ด้วยกันเสียงแหลมแยกจะต้องจำยังไง หรือรวมกันจะต้องจำยังไง เขามีบอกวิธีมาแล้วนะครับ เราสามารถไปลองได้นะครับ นี่ครับก็คือรายละเอียดของชุดลำโพง high-end ตัวนี้ครับนะครับ เป็น Ground Zero ครับนะครับรุ่นพลูโทเนียมครับ จี แซด พี ซี สิบหกจุดสาม SQ ครับ สามทางพร้อม passive นะครับ ราคาก็ผมบอกได้ว่าก็พอควรนะครับ ไม่ถูกไม่แพงไป แต่ว่าเทียบคุณภาพ ถ้าท่านต้องการคุณภาพเสียงแบบดีสุดๆจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือก เป็นลำโพงชุดที่หนึ่งในตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมาแล้วพิสูจน์ด้วยการแข่งขันนะครับ เอาไปแข่งขันในงาน เอมม่า European Final นะครับ ทั้งที่ยุโรปครับ หรือประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคว้าแชมป์มาแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยยังได้รับรางวัลนะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยรางวัล EISA Award นะครับลำโพงตัวนี้นะครับ ก็โอเคครับนี่ก็คือการรีวิวของชุดลำโพงรุ่นใหม่นี้ครับของ Ground Zero ครับ เรียกว่าไม่ใหม่ครับ แต่ว่ามาที่เราครับ เราเพิ่งได้รีวิวกันใหม่ๆนะครับ ก็ เอาเป็นว่าใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าใครที่อยากให้ผมเนี่ยรีวิวนะครับ สินค้าตัวไหนอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ผมจะหาข้อมูลมารีวิวให้ทุกท่านทราบครับ โอเคครับ วันนี้ครับผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Inside, the one that make you smile and rise up high towards the golden sky. Your freedom, your freedom.